สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับนี่อยู่ในเกม Blox Fruits หรือว่า Blox Fruits ก็ได้นะครับหมายถึงว่า Blox Fruits กับ Blox Fruits นะครับ ผมได้ผลแมกมาตรงมาได้พอดีแล้วซึ่ง damage แรงมากเลยนะครับ ไม่เบานะครับดีกว่าผลแสงอีกสองร้อยเพราะผลแสงปกติของผมนี้พลังที่ดีที่สุดกด V แมกมาแบบที่มันเป็นสกายบีมบีมบิงเกอร์นั้นน่าจะสี่ร้อยกว่าแต่เนี้ยจะแรงกว่านะแค่ท่าแรกก็หืม สองร้อยสองร้อยสี่สิบแปด หืมแรงเกินเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มที่นั่นโอเคไปอ้าวแต่ไม่มีผลแสง จริงด้วย ไม่เป็นไร มันก็ใช้เรือไปได้ แมกมาหรือว่าเราฟาร์มที่เกาะนี้แล้วก็ไปเอาแมกมาฟอร์ ทางรู้แมกมาฟอร์สามารถทำอะไรได้บ้าง อือ damage อย่างแรงอะ โอ๊ย อ่ะ แมกมาฟอร์ไหนไหน ใช่นะเคยเห็นคนใช้กันบ้าง ลงน้ำได้ไหม เฮ้ยลงน้ำไม่ได้เจ็บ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  ไป คือนึกว่าอุ้ยทำ damage โหดเกิน ว่านี่เก่งเกินอ่ะแมกมา ศูนย์ในผลแมกมาวันนี้ดวงมาจริง เดี๋ยวใช้เรือไปก่อนเสียดายมีผลแสงเพราะผลแสงสามารถนั้นได้ ห้องพระนับ ไม่รู้พระตื่นว่าพระปกติแหละโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ย ฮะ อ่ะแมกมาอือ แมกมาฟอร์ดีกว่า แมกมาลงน้ำ เอ้าลงได้ อย่างนี้เลยนะ ทิ้งไปการ นั่น กำลังเมื่อกี้กำลังมือหาอยู่เลย เออแมกมาครับแมกมาตบนะ รู้เลยว่าแมกมากำลังตบมืออยู่ก็ได้ ซื้อเรืออ่ะเอานี้เลย รวย ตามตังได้งั้นโอ้โอ้โอ้เอ้ยเอ้ย บอกเลยว่าแมกมาเก่งขึ้นแน่นอน ใช้แค่แมกมานี่แหละ นี่แค่ skill cooldown ช้าหน่อย จะใช้แมกมาฟอลก็ได้นะ damage ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด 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 ตุบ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 เลย ป้าย ที่น่าเก่งกว่าแสงนะ แต่ถ้าเรื่องความเร็วให้แสงนะ แสงนี้เร็วมากเลยนะ นั่น มันจะดูเลือดเยอะนะ ก็เลยลงน้ำได้ใช่ไหมนะ จริง อย่ามานะ ไปก่อน อู้ใต้น้ำ อึบ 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 ไปกันเลย รับ quest ยากขึ้น เคลื่อนที่ช้าลง เยอะเลย เวลาใช้ผลแมกมาแต่ damage เพิ่มขึ้นเยอะ ไป เยอะมากแหละ damage แรง สกายแลนด์นะ เกาะสกาย ตอนนี้อยู่เกาะสกายแล้ว เดี๋ยวค่อยสู้แล้วกัน ใช้แมกมาแคปกับแมกมาฟอร์ผสมกันน่าจะแรงนะ โอ้โห นั่น ผมสู้ตัวนี้ได้แล้วนะ แต่ แต่เหมือนน่าจะมีอันที่สู้กับลูเกียได้นะ ตอนนั้นที่ผมมีผลแสง ไม่รู้นะว่าแมกมาเป็นผลโลเกียหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นี้ลำบากนะ ให้เอาสกายให้มันเจอก่อน เอาอันนี้ก่อน ไหนซิเป็นผลโลเกียไหม ถ้าเป็นผลโลเกียก็จะต่อต้านกับ โอ๊ย โอ๊ย อ่า stamina หมด เบื่อจริง stamina ช้าๆด้วย ยิ่ง stamina เยอะยิ่งช้าๆ ถ้าผมมีผ้าคลุมสีชมพูนั้นน่าจะเลือดสองพันใช่ไหม น่าจะใช่ ฮึฮึอ๋อ เป็นโลเกียนับแมกมา โอ้โห นาเมจ อือ แรง หืม ขี้โกงอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย เยอะจัดจัด อือ หูแล้วรถเยอะมาก มีผลแมกมาเรากิ่งขึ้นเยอะเลย อือ มากมากแคป แมกมาฟอร์พื้นเป็นแมกมานะ อือ เรื่องน้อยอย่างนี้แหละ ตูม อ้าว ตีไม่เข้านะ โลเกีย เอฟ เออ ฮะ ไม่ตายอีก เออ เต็มเต็ม รอ อ่ะ เสียงแบบยังกับน้ำเลย เสียงน้ำชัดๆ อ่า เต็มเต็ม แล้วก็แมกมาฟอร์ อ่า สามแปดมาสวี่สามแปดแล้ว อืม ทำนี้แหละมันดี เนี่ยตายเลย ทำมาแคปอือทำมาตบมือ อยู่ไหน อ๋อ นี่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  ตามมา นี่ลากมาทางนี้ด้วยกว่า <laughs> โอ้กี้โกงเกิน สู้ได้หลายๆตัวเลยนะ อ่ะ หยุด อ่ะ แล้วก็แม็กแม็กมาตบมือ นั่นแหละหนึ่งรอบ แล้วก็แม็กมาฟอร์ นี่แหละมัน เออ โอ้โห ขี้โกงเกิน ตายหืม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปลองใช้พลังต่อไปก่อนนะ โอ้โห เคยเห็นอันนี้ เคยเห็นมีคนใช้ แรงนับ อ่า นั่นแหละ ตุ้ม อ่า แล้วก็อีก อือ เต็มเต็ม อ้าว ซันด้วย เก่ง เก่งเกิน จิบ ตามมาเลย แม็กมาจะนำทางให้คุณ อึ๊บ นั่นแหละ แรงแรงแรงมากๆเนี่ย แต่ปีศาจน่าจะแรงเลยนะ ปีศาจ ปีศาจสู้กับแม็กมาน่าจะปีศาจนะ ปีศาจน่าจะเก่งกว่า อ่ะ อันนี้ เออ สองร้อยหก ทีนี้คนอัพการการเร็วในการวิ่งแล้วก็การ double jump มาได้มากขึ้น ควรมีเลยแหละ ตบมือ ใช้ก่อนนับจะได้ขึ้น Dark Master อ่ะ Dark Master อือเต็มเต็ม อืม เฮ้ยตีเข้า เฮ้ย ดี ดีแหละ ตอนนี้ ดีแหละ อืดอ้า อืดอ้า เก็บหีบสมบัติด้วย ที่โกงเกิน อืด รวมตัว แล้วก็ให้ตายไปทีตัวนี่แหละ อือ ตีเข้าไหม ให้เข้า ขี้โกงอ่ะทำไมผลแสงตีเข้า อือ เฮ้ยบ้านนี่มันคือซุปเปอร์โลเกียหรือเปล่า ไม่ใช่ นั่นแหละตบมือ อือ นักมากก็ ทำความรู้จักกันหน่อย อือ ทำความรู้จักกับผลแมกมาสุดโหดหน่อย อือหือแต่ฆ่าช้าหน่อยนะ อือ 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 อยู่ในแมกมาแล้วก็จะ บักค้างเลยนะ ตายเลย ตู้ อ่าเอา มาเลย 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 นั่นแหละ แมกมา เตรียมตัวไป ไปนั่นแหละ เป็นสูงเลย อื้อ อื้อ เต็มเต็ม อ่ะ หาเป็นฝูงไปอย่างนี้แหละ ดีสุดแล้ววิธีนี้ อื้อ อ่ะเดี๋ยวพ่อก่อน ข้างข้าตรงนี้ไปด้วยเลย ตู้ ติดบั๊ก แล้วก็ อ่า นี่นาเมด โอ้ยไม่โดน ตู้ ตายเลย ขึ้นไปดีกว่า แล้วก็ ไป เดิน เดินขึ้นแบบนี้เร็วขึ้นนะ ไม่ <laughs> Sky Adventure เมื่อไหร่จะไปที่ใหม่ได้ Dark Master ไป อ่ะ กระโดดไปอย่างนี้ แล้วก็ ให้แน็กมาอือ อึบหมุนตัวให้ อยู่ในทิศทางของเรา อ่า อึบ เสียงดูแปลกมากเลยแม็กมา ยิง เสียงก็อื้อหือ มาเลย เนี่ยแหละ ไม่ได้ เออ ไม่สตันเหรอ อ่ะเออเออ แล้วก็ตัวต่อไปเออ อือ ตาย แม็กมาเฟิร์สคืออะไรอ่ะอยากลองใช้ดูมากเลย แต่แค่หกสิบมาสเตอรี่อยู่ อึ๊บ ตามมา รีบรีบรีบ อึ๊บบน อึ๊บ นี่แหละ ติดตามได้กันพอดี ก็ปล่อย นั่นแหละ แล้วก็แมกมาแคบแมกมาตบมือ แล้วก็แมกมาพุ่งจากพื้น เออพุ่งนั่นแหละ แล้วก็แมกมาตบมือ แล้วก็ต่อไปแมกมาพุ่งจากพื้นอือ แล้วก็แมกมาปล่อย นั่นแหละ อ่ะ ฆ่าตัวนี้เสร็จก็จะได้เลย นั่นแหละ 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 เผาเผาเผา ได้แล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหมอ channel มากเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ